มีดนตรีเป็นสื่อสัมพันธ์ความรักเรานั้นคงมั่นความรักเรานั้นคงมั่นเรารักกันแล้วก็มีเลโดเรารักกันแล้วก็มีเลโดเป็นคู่เป็นคู่ เรารักกันแล้วก็โดเรมีเอ้า โดเรมีเอ้ามีดนตรีเป็นสื่อสัมพันธ์มีดนตรีเป็นสื่อสัมพันธ์ความรักเรานั้นคงมั่นความรักเรานั้นคงมั่นเรารักกันแล้วก็มีเลโดเรารักกันแล้วก็มีเลโดเอาเปลี่ยนคู่ กูจะเป็นลมแล้วเอาพอ โอ้ยรักกันแล้วก็โดเรมีเอ้าเรารักกันแล้วก็โดเรมีเอ้ามีดนตรีเป็นสื่อสัมพันธ์เอ้ามีดนตรีเป็นสื่อสัมพันธ์จังหวะต่อไปนะครับ จังหวะต่อไปหันหน้าไปทางเดียวกันเอาสี่ข้างชนกัน อย่างนี้นะจังหวะต่อไปก็จะร้องว่ามีดนตรีเป็นสื่อสัมพันธ์ ดีมากเดินวนไปแล้วก็ใช้แขนซ้ายคล้องกลับร้องซ้ำใช้แขนซ้ายคล้องกลับมีดนตรีเป็นสื่อสัมพันธ์กลับไปยืนที่เดิมไหม บางคนที่ไปหลายรอบเลยนะ เดี๋ยวจะเวียนหัวนะครับค่อยๆไปแล้วค่อยๆกลับนะอ่ะ เริ่มใหม่จับมือ เรารักกันแล้วก็โดเรมีเอ้าเรารัก เดี๋ยวสองรอบไงสองรอบสองรอบอีกครับอย่าเพิ่งรีบวิ่งเดี๋ยวจะเป็นลม นะแล้วก็ปล่อยมือตบมือจากล่างขึ้นบนเรียงไล่ขึ้นไปโดเรมี ตบมือ สองมือตบกัน ไล่เสียงจากล่างขึ้นบนโดเรมี โอเค เดี๋ยวเราจะร้องเพลงนะครับเรารักกันแล้วก็โดเรมีอ้าว เดี๋ยวพี่ทำตกให้ทันหน่อยนะให้ทันนิดนึง เขาโด แต่ฉันหน้าตาดีกว่า เธอสบายดีนะ เดี๋ยวเธอสบายจากทานทำไมจ๊ะ ฟังเรื่องฟังอย่างนั้น ได้มาสัมมนาด้วยกัน ปล่อยมือได้ใช้มือขวาแตะไหล่เพื่อนเบาๆแบบห่วงใยเธอสบายดีนะ แต่เบาๆแต่เบาเดี๋ยวคนไม่ใช่ขี้นะอี ไม่เอาอีไม่เอาเนี่ย <laughs> เธอสบายดีนะ สองมือมาชี้มาที่ตัวเองฉันสบายดี ทำหน้าตาสบายให้เพื่อนดูด้วยสิ เธอสบายดีนะ ฉันสบายดี เอามือขวา ระวังจะชนกันเอง เอ้าเรือกำลังจะล่มเอ้าเรือกำลังจะล่มเห็นคนสี่คนเอาหัวเอ้ากอดคอกันสี่คนกอดคอกัน สี่คนกอดคอกัน ไปไปเวียนวนพายเรือกันมาหลายคนพายเรือกันมาหลายคนระวังจะชนกันเองระวังจะชนกันเองเอ้าเรือกำลังจะล่มเอ้าเรือกำลังจะล่มเห็นคนห้าคนเอาหัวชนกัน ห้าห้า ห้า ห้าห้า จะล่มเอ้าเรือกำลังจะล่มเห็นคนสองคนเอาก้นชนกัน ไปหาสิไปหา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก้น เดี๋ยวอันนั้นชันขึ้นมานิดนึงมันนวดไม่ถนัดชันนั่นเลยค่อมเลยฮะชันเข่าแบบเขา อ๋อปวดเข่าไม่ได้โอเคเข้าใจวัยนี้ อ่ะข้างหลังนวดนะฮะข้างหน้านี่อยู่โดนนวดเนี่ยอย่าทำตัวเคลิ้มอย่างเดียวนะฮะช่วยปรบมือเป็นจังหวะด้วยอ่ะนวดนวดนวดฉันจะนวดให้เธอสบายนวดทางขวานวดทางขวา ขวาอยู่ไหนขวาอยู่ไหน นวดทางขวาขยับมือไปทางขวาทั้งสองมือนวดทางขวา คนนั่งหน้าก็โยกตามด้วยนวดทางขวานวดทางซ้ายแล้วก็นวดนวดนวดทำไมอ้าวนวดนวดนวดฉันจะนวดให้เธอสบายนวดทางขวานวดทางซ้ายแล้วก็นวดนวดนวดมีนวดแล้วก็มีสับทำพนมมือทำนิ้วสับลงไปอ้าวสับสับสับฉันจะสับให้เธอสบายอ้าวสับทางขวาสับทางซ้ายแล้วก็สับสับสับมีสับแล้วก็มีบีบต้นคอนิดนึงครับบีบคอบีบต้นคอ บีบไปใช้มือขวาบีบคอบีบคอต้นคออ่ะบีบบีบบีบฉันจะบีบให้เธอสบายเอาบีบทางขวาเอาบีบทางซ้ายแล้วก็บีบบีบบีบสบายไหม สบายนวดคืนเพื่อนได้เพื่อนนั่ง